ครับและกลับมาพบกันใน อี พี สาม ครับของซีรีส์ที่มีชื่อว่าการใช้งาน เอ ไอ ในงานด้าน Data Analysis สำหรับทุกคนครับ ใน อี พี นี้ครับเราจะไปดูถึงเรื่องของการทำ Data Visualization แล้วก็ Storytelling ครับรวมถึงการสร้าง Predictive Model ครับในหัวข้อ อี พี สาม ที่มีชื่อว่าครบเครื่องเรื่องการวิเคราะห์ข้อมูลด้วย เอ ไอ Visualization Storytelling and Predictive Model ครับ ผมใหม่ดรุสุนทานนท์ครับ ปัจจุบันนำทีม Data Science ในสถาบันการเงินครับ แล้วก็มีประสบการณ์ในการนำทีม Data Science ในบริษัทค้าปลีกขนาดใหญ่ครับ เป็นแอดมินเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เนิร์ดคีย์เดต้า ดอท คอม การศึกษาปริญญาเอก Computer Science จากประเทศฝรั่งเศสครับ แล้วก็มีประสบการณ์ในการทำงานเป็นวิทยากรบรรยายเรื่อง Data Science Data Analytics ให้กับภาครัฐและก็ภาคเอกชนครับ รวมไปถึงครับเป็นผู้เขียนหนังสือ Short Note The Data Scientist Journey ครับ แล้วก็เป็นผู้สอนของ FutureSkill ในหัวข้อที่มีชื่อว่าการวิเคราะห์ข้อมูลเบื้องต้นโดยใช้ Excel ครับ สำหรับคอร์สนี้ครับเราจะไปทำความรู้จักกับแนวทางในการทำ Data Visualization แล้วก็ Data Storytelling ที่มีประสิทธิภาพด้วยกันครับ แล้วก็ทำความเข้าใจเรื่องของการสร้าง Predictive Model ครับ หรือว่า Predictive Analytics ครับ ไปรู้จักกับ Machine Learning ประเภทต่างๆครับ เราจะทดลองทำงานร่วมกับ ChatGPT ครับในการสร้าง Predictive Model สอง ประเภทที่แตกต่างกันครับ อันแรกก็คือ Regression ครับ การพยายามที่จะทำนายค่าที่เป็นตัวเลขครับ อันที่สองก็คือ Classification ครับ การพยายามทำนายสิ่งที่เป็นหมวดหมู่ครับ จากนั้นครับเราจะไปดูในเชิงลึกครับว่าเราสามารถประเมินประสิทธิภาพของ Machine Learning Model หรือว่า Predictive Model ที่เราสร้างขึ้นมาได้อย่างไรครับ แยกเป็น สอง หัวข้ออีกเช่นกันครับ อันที่ หนึ่ง ก็คือ Regression ครับ มีเมทริกอะไรบ้างที่เราใช้ในการประเมินประสิทธิภาพของ Regression Model อันที่สองครับ Classification ครับ มีเมทริกอะไรบ้างที่เราสามารถใช้ในการประเมินประสิทธิภาพของ Classification Model ครับข้อนี้ครับเหมาะกับบุคคลที่ไม่มีพื้นฐานเกี่ยวกับการวิเคราะห์ข้อมูลมาก่อนครับ แต่ว่าสนใจที่จะ upskill ครับไปสู่การเป็นนักวิเคราะห์ข้อมูลครับ หรือแม้กระทั่งครับนักศึกษาที่ต้องการเข้าสู่สายงานด้าน Data Analyst ครับ ตัวอย่างตำแหน่งงานเช่น Data Analyst Data Scientist เป็นต้นครับ ผู้จัดการหรือหัวหน้างานครับที่ต้องการใช้ เอ ไอ ครับเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพหรือว่า productivity ในการทำงานครับ รวมถึงการวิเคราะห์ข้อมูลด้วยตัวเองได้ครับผู้ประกอบการเจ้าของธุรกิจครับที่ต้องการใช้ เอ ไอ เพื่อวิเคราะห์ข้อมูลในการที่จะยกระดับธุรกิจของตัวเองครับ รวมไปถึงครับบุคคลทั่วไปที่สนใจเรียนรู้เทคโนโลยี เอ ไอ เพื่อประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันครับสำหรับพื้นฐานหรือโปรแกรมที่เราใช้กันในคอร์สนี้ครับก็จะมี ChatGPT Plus ครับที่เป็นเวอร์ชัน Subscription ครับ ค่าใช้จ่ายประมาณ ยี่สิบ เหรียญ ยู เอส ดี ต่อเดือนครับ หรือว่าอัตราเงินปัจจุบันก็คือประมาณ หกร้อยเจ็ดสิบ บาทครับ หรือถ้าท่านมี Microsoft Excel ครับ ก็สามารถช่วยให้เราเห็นเนื้อของข้อมูลได้ครับทั้งนี้ทั้งนั้นครับ หากผู้เรียนที่ไม่ได้สมัคร Subscription ครับ เสีย ยี่สิบ ยู เอส ดี ครับ ท่านอาจทำงานได้เหมือนกันครับ แต่ว่าจะมีข้อจำกัดในการ prompt แต่ละวันครับ เราสามารถ prompt วันนี้บางส่วนแล้วก็ที่เหลือไป prompt ในวันถัดไปได้ครับ ก็สามารถทำเช่นนั้นได้เหมือนกันเพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายในการเรียนรู้ครับ ในข้อนี้ครับเราจะได้เรียนกันทั้งหมด เก้า chapter ด้วยกันครับ ก็คือ chapter ที่หนึ่ง Data Visualization and Storytelling ครับ การแสดงผลข้อมูลด้วยภาพ การนำมาเล่าเรื่องราวให้ดึงดูดผู้ฟังมากยิ่งขึ้น Chapter สอง ครับ เราจะไปดูรูปแบบต่างๆของการทำ Data Visualization อันไหนควรทำ อันไหนไม่ควรทำ Chapter สาม ครับ เราไปเรียนรู้ในเรื่องของการทำ Predictive Analytics ครับ ซึ่งสามารถช่วยในการทำนายอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นได้ หลังจากนั้นครับ เราแยกเป็นประเภทของการทำ Predictive Model เป็น สอง แบบครับ Chapter ที่ สี่ ครับ Regression Model ครับ การทำ Regression Chapter ห้า ครับ การวัดประสิทธิภาพของ Regression Model Chapter หก ครับ ประเภทที่ สอง ครับ การทำโมเดลที่เป็น Classification Model ครับ แล้วก็ Chapter เจ็ด ครับ การวัดประสิทธิภาพของ Classification Model Chapter แปด ครับ จะเป็น Full Workshop ครับ เราจะได้ทดลองอีกครั้งหนึ่งครับ กับข้อมูลครับ ทั้งในการทำ Regression แล้วก็ Classification Model ครับ ทำ Regression เพื่อทำนายตัวเลข ทำ Classification เพื่อทำนายหมวดหมู่ และบทสุดท้ายครับ จะเป็นบทสรุปของซีรีส์นี้ครับ รวมถึง Class Project ครับ ให้ทุกท่านได้ลองฝึกหัดทำกันเพื่อให้เกิดความเข้าใจมากยิ่งขึ้นด้วยครับ หลังจากนั้นครับ เราจะไปพบกับบทที่ หนึ่ง ครับ Data Visualization and Storytelling ครับ